นะครับก็เลยเอาคันนี้มาเทิร์นนะครับบอกเลยรถคันนี้เป็นรถที่หวานสวยอีกหนึ่งคันนะครับสีบอลเงินนะครับมีกับคางมีหล่อเม็กล้อล้อนะครับไส้ลุยนะครับแถมมีลูกค้าเรียบร้อยนะครับคันนี้บอกเลยว่าพี่รถไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้สวยมากๆนะครับราคาเปิดอยู่ที่599,000 บาทครับ
500,000 โอ้โห
559,000 บาทนะครับ
หมดแล้ว
599 ลดเหลือ569
ลดแล้ว
แต่เดียวได้ยินว่า
มาเปิดอยู่599แต่หลอดเรือ569ปี2015ตัวแรกเลยสำหรับ All New Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium Auto 4 Wheel นะครับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะพี่ล้อมากๆนะครับลูกค้าจะไหนสนใจทักกันเข้ามาได้ราคาหลอดเรือ569,000 บาทนะครับพิบูลคาร์เซ็นเตอร์พี่ตอนนี้รถจอดอยู่แล้วนะครับ
จอดอยู่แล้วนะครับผม
โอเคต่อไป
ให้กูมั่งอ่ะ
ฮะ
ให้แต่
ไม่ต้องแล้วมัน
ต่อไปต่อไป
เมดเลือกรถมา สุดยอดเลยนะ
มาทำใช่ไหม
GR กับ dmax นี้เป็นเจ้าของเดียวกันนะ
ผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลย
มาเร็ว แล้วก็เป็นรถเทวาสวยหลาวหนึ่งคันโอ้ย
ไม่ไหวแล้วจริงเจอเพลงอะไรนะ เจอ
อะไรพี่เถอะ
อะไรนะพี่เพลงอะไรนะ
อะไรล่ะลิซ่า
ลิซ่าของลิซ่า
ลิซ่าเลย
ดียกขึ้นร้อน ต้องเดี๋ยวตัวต้องบาน
dmax แคปเตีย dmax ซีประตู dmax X Series Ford Everest ไม่ใช่
สูงก็มีนะ
Ford Ranger
เรนเจอร์
สี่ประตู MG Extender Ford แคปสูง Ford สี่ประตู Wildtrak 4 Wheel สี่ประตู Revo ปี2022แล้วก็ด้านหลังเป็น
อะไรอีก
Ford Chev Revo ที่ผมแรงมาจากหมดนี้รับสื่อหมดเลยนะครับพิบูลคาร์เซ็นเตอร์รับสื่อสุขรุ่นนะพี่
รับซื้อนะครับรับซื้อนะครับ รับซื้อ แต่เราก็ขายนะครับ
อ้าวแล้วก็ต่อไป
ดำอยู่แล้วดำไปเลยเอา
เอาต่อไป เชิญครับ3คนคุยกันเลยของตัวเองเชิญครับ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ คันนี้
นี่
นี่นะ
เป็น
เลย
isuzu D-Max dah ha
Isuzu D-Max
ดีแม็ก
tahun 2013 dah.
แคปสูงนะคะปี
ฮาร์ดวนะ
Ni kalau เกียร์ธรรมดา ni auto dah.
2000 ปี2000 อะไรปี
12กับ
ปี 12
2012 ค่ะ
ปี
นะครับ
คันนี้เป็นเกียร์
12 ni.
ธรรมดานะคะ
Ni เกียร์ธรรมดา di แคป
เครื่องยนต์
ตัวสูง
สูงนี่dah.
2.5 นะ
ไฮแลนเดอร์
ครับผม
Kita
คัน
ni
เกียร์ธรรมดา
นี้มาพร้อมนะ
tahun dulu Corolla ni molek ni.
เขาเรียกหน้า อะไรนะสุด
หัวกระสุน
Nah, หัว
หน้าหัว
หัวกระสุน
กระสุน ni.
ครับตัวเล็ก
นะหัวกระสุนหัวกระสุน
กระสุน ni ha yalah.
นี่
แล้วก็เป็นหล่อจากเดิมๆจากโรงงาน
ครับผม
Tak ada tu ya dah. Chromium dah apa kenapa dia ni.
ไฮแลนเดอร์นะครับตัว นี้ สี
สวยค่ะคันนี้
บอล สีบอลกันใช่ไหม
เอาก็มาของกองลังแล้วนะคะ
กองหลังกองหลัง
เลขไม่ 70,000 โล
ตัวนี้ตัวท็อปไหมตัว
70,000โล
อ๋อนี่เลขไม้
Z นี่
ตัวท็อป
70,000 อะแบบ
ตัวท็อปเลย
แบdengan
นะครับ
นี่เลย
kilat ทางวัวหลัก
ถ่ายกระบะคืออย่างสวยอะค่ะ
อ๋อถ่ายกระบะอย่างสวยครับ
ไม่ได้ ถูกช่องมากเลยคันนี้เปิดอยู่ที่
ปี
กายใช่ไหม
ราคา 339,000 บาท
339
ราคาโปรมาดิ
ปีครับคันนี้ราคา339บอกก่อนนะหัวกระสุนตัวแรกนะครับ All New Isuzu D-Max แคปสูงเกียร์ธรรมดาเครื่องซ่องอา
วัว แรก วัวกระสุนวัวกระสุนนะ
แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวเซตนะตัวท็อปนะมีกองถอยเรียบร้อยเลยนะครับตัวเซตตัวท็อปมีกองถอยเรียบร้อยเลขไม่70,000
ตัว Z
โลราคาเปิด
นะ
339,000 บาทมีส่วนลดให้ทั้ง3คนก็คือ 20,000 บาทนะครับทั้ง3คนลดไปเลย 20,000 บาท
เหลือ 319,000 บาทเลยค่ะ
เอา1,000 บาท
319,000 บาทนะครับ isuzu D-Max หัวกระสุนปี
คันนี้ได้ ตัวท็อป
ปี 2002 นะครับ
2012 ปีครับสวยมากๆเลยสีนะครับเดิมๆบางๆนะครับสีเดิมๆบางๆ
ชอบกดไลค์ได้เลยแคปหน้าจอแล้วก็ทักไปในเพจนะครับ
โอเค
อะไรเรียบร้อย
ดังๆเลย
ก็ไอ้นี่มาบุดกลางลุย
<laughs>
อะไรนะลูกกองเหรอ ยิงยิงอยู่ค่ะ
บางเราให้พูดพร้อมกัน
โอเค ต่อไปนะครับ อยากแลกกันไหน
รถที่จัดโปรทั้งหมด4คันจบลงแล้วลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนทักกันเข้ามาได้
ได้ ฮะ ก็เขาเรียก
รถเก๋งประหยัดน้ำมัน
รถเก๋งประหยัดน้ำมัน
Semua.
จะเอารถเก๋งหรือว่ารถเก๋ง
Banyak ni. Ya tu asap asap.
รถเก๋ง
โอเค
แต่เก๋งนั่นไม่หลังที่
รถเก๋ง ประหยัดน้ำมันมากกันเด็กคันแรกซูซูกิสวิฟปี
Kalau tak sedap ni.
2013 เครื่อง1,200 4สูบปีครับขับดีมากๆแล้วก็ดีไซน์ body สวยมากๆคันนี้ราคาหลอดเรือ199พอ
199
199,000 บาทนะครับนี่คือราคาหลอดแล้วนะครับของซูซูกิสวิฟนะครับ
ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรตอนนี้เหลือ 199 199,000 บาท
Tiga belah dia siapa mulut ni dekat.
199,000 บาท
ก็อีกคัน
นิสสัน march นะครับนิสสัน
มาชมพู่เนี่ย
march เลยนะครับนิสสัน march ปี 2018 นะครับปีครับตัวนี้เป็นตัว
18 18
MT เกียร์ธรรมดาเครื่อง 1,200 3สูบ5ประตูสีชมพู
เกียร์ธรรมดา 169
สีชมพูนะครับสี pink นะครับสวยมากๆเลยนะครับราคาหลอดเรือ 159,000 บาทพอ
159,000 บาทนะครับนิสสัน
มาปี 2018เกียร์ธรรมดาเหลือ
march ปี 2018
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
159,000 บาท
ใช่ถูกต้องครับ
ตาย
แล้วก็ต่อไปมาครับ
อุ้ยเอา
Toyota Vios เครื่องพันนานะครับ4ด่าน4ประตูนะครับดูแลรักษาง่ายแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับแล้วก็คนนะครับ
ครับผม
vios บอกเลยว่าหน้าตาดีทุกคนนะครับราคาหลอดเรือ 279,000 บาทพอคันนี้ราคาหลอดเรือ
ยกเว้น
279,000 บาทปี 2016 นะครับ
ครับผม
เจ๊
toyota yaris อีก1คันนะครับตัวนี้เป็นตัว A-Type 1.2e ปี
ยาริสนะครับ
2019
เอทิปตัวนี้
ปี 2019 A-Type ซี่เท่านะครับสวยๆประหยัดน้ำมันเครื่อง1,200 4สูบนะครับราคาหลอดเรือ 329,000 บาทน้อง
ราคา
ค่ะ
200,000
MG ไหมนั้น
MG MG
MG5
MG5 เบอร์นี้
โฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
เฮ้ยเบอร์ MG5 เบอร์
ไม่ได้ตัวท็อปซึ่งซันรูฟนามา fortuner สองคัน
MG ไฟ
สเกิร์ตรอบคันคันนี้ปีไหนนะ 23เหรอ
กองแอคทูเนอร์ค่ะ
ครับผม
คันนี้ปี22คันนี้เป็นตัว MG5 ปี2022 เครื่อง 1.5
แต่นานแล้วแต่
นี่หน้านี่
X Sunroof นะครับตัวท็อปนะครับตัว
รอ
X Sunroof นะครับเป็นรถเก๋งสไตล์สี่ด่านสี่ประตูสี่เท่านะครับมาพร้อมนะครับล้อเม็กล้อ
ปะรุ่นเกต เรียกเลย
ดีไซน์ภายในบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ
ครับ
ดีไซน์แปลกตานะครับบอกเลยว่าเป็นรถแบรนด์อังกฤษสัญชาติอังกฤษสัญชาติอังกฤษเดี๋ยวว่าสวยมากๆนะครับราคาลดเหลือ
ตัวท็อป
379,000 บาทนะพี่ราคาลดแล้วเหลือ 379,000 บาทนะครับ
79,000บาทนะครับมีซันรูฟเอ้ยไม่ใช่ซันรูฟ
พี่ครับเอ้า yaris Vios นิสสัน march mazda 3 mazda 2 Honda Jazz Xpander pajero
หลับ
ซีวิก FB Honda City ไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กไม่ว่าจะเป็นสีประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นปีไม่ปีเก่ารถราคาหลักหมื่นรถปีเก่าๆที่อื่นไม่ซื้อแล้วพิบูลคาร์เซ็นเตอร์รับซื้อหมดเลยรับซื้อทุกรุ่นนะพี่ที่พิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ
รับซื้อนะครับ
ไปราคาสูง
ราคาสูงแน่นอน
อยากเล่รุ่นไหนสอบถามมาได้เลยครับคอมเมนต์มาได้เลย
เอาไปน้องๆมา
City Hatchback เราก็มีนะครับปี 2023 นะครับตัวนี้
แล้วก็ถึงเวลาที่เหมาะสม อันควรแล้วนะครับพิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะครับปีครับทั้ง3ช่องทางนะครับถูกท่านได้รับชมและก็ติดตามอยู่ข้อมูลใดผิดพลาดนะครับผิดพลาดประการใดนะครับพวกเรา4คนนะครับต้องขอโทษขออภัยขอมาอัพไว้ณที่นี้นะครับสื่อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดพิบูลคาร์เซ็นเตอร์รับซื้อรถทุกรุ่นนะครับ รับซื้อรถทุกรุ่นนะครับพรุ่งนี้ผมจะพาไปบุกลานรถค่ายสงผมจะพาไปบุกลานรถราคาถูกรถราคาหลักหมื่นที่เติมสต็อกกันเข้ามาไหมนะครับรอรับชมกันไว้ให้ดีๆนะครับพิบูลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ผมดาวุฒิบาทใหญ่
จุดประเมิน
ผมอาเมดรถบ้านหาดใหญ่
เอหลอดบ้านหาดใหญ่ค่ะ
ผมอาบูรถบ้านหาดใหญ่ครับ
พวกเราทั้ง4คนและก็ทุกท่านนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปิดท้ายด้วยถาลิซ่าหน่อย
สวัสดีครับ
ไม่เอาเลย
<laughs>
อะไรวะจำไม่ได้
Boleh tengok.
อะไรสักอย่าง